ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ระบบ แต่อยู่ที่ความมุ่งมั่นของผู้เล่น สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกคน วันนี้ผมขอพูดตรงพูดตรงแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ ถ้าผมบอกว่า ยูไนเต็ดยังห่วยไม่เลิก เพราะผู้เล่นคุณจะเชื่อผมไหม เอาเข้าจริง ๆ ฟุตบอลของคาริก ไม่ได้ผิดอะไรเลย ระบบการเล่นดูมีแบบแผน เรียบง่าย แต่แฝงด้วยคุณภาพ การขึ้นเกมมีโครงสร้าง การยืนตำแหน่งชัดเจน การเพรสมีจังหวะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่แท็กติก แต่มันอยู่ที่คนในสนาม บางคนเล่นต่ำกว่ามาตรฐานแบบน่าตกใจ ติดแอก เดินเล่น ไม่มีความกระหาย ทั้งที่ตอนนี้ ยูไนเต็ดไม่มีเกมกลางสัปดาห์แล้ว บอลถ้วยตกรอบหมด เวลาพักมากกว่าทีมอื่น ดังนั้น ทุกนัดควรเล่นเหมือนนัดชิงชนะเลิศ แต่สิ่งที่เห็น กลับตรงกันข้าม ลองดูเกมกับ West ham ให้ดี ในแดนกลาง คนที่พยายามหาพื้นที่ เคลื่อนที่ สร้างมุมรับบอล มีแค่คาเซมิโร่กับบรูโน่ แล้วใครหายไป คอบบี้ เมนู ผมไม่ได้บอกว่าเขาห่วย แต่เกมล่าสุด การเล่นแบบ off the ball มันต่ำกว่ามาตรฐานมาก ไม่มีวิ่งดึงตัวประกบ ไม่มีขยับสร้างช่อง ยืนติดกับคาเซมิโร่แทบตลอด พอชนะมาสี่นัดติด เสียงชื่นชมในโซเชียลเริ่มมา ความกระหายกลับลดลงหรือเปล่า ลองย้อนดูเกมที่เจอแมนซิตี้ อาร์เซนอล สเปอร์สอ การเคลื่อนที่ของเมนู ตอนนั้นกับเมื่อคืนนี้มันคนละเรื่องเลย และเมื่อแดนกลางไม่เคลื่อน ทีมก็เจาะเกมรับลึกไม่ได้ West ham ตั้งรับมีระเบียบจริง แต่การจะทำลายเกมรับลึก ต้องใช้การเคลื่อนที่ ต้องดึงตัวประกบ ต้องทำให้โซนแตก เมื่อแดนกลางนิ่ง ทุกอย่างก็นิ่ง บรูโน่ต้องถอยลงมาล้วงบอลเอง แต่ข้างหน้าไม่สร้างช่อง มันเลยตัน อีกจุดที่ต้องพูดตรงพูดตรง ฟูลแบ็ก ผมชอบ ดาโลด ผมชอบ ลุค ชอ แต่ความจริงคือ ทั้งคู่ดีไม่พอสำหรับมาตรฐานแชมป์ ไม่มีความพิเศษชัดเจน เปิดบอลไม่แม่นพอ ยิงไกลไม่อันตราย เกมรับหลวมเป็นช่วงเป็นช่วง เมื่อวาน ลูกที่เสียมีส่วนจากความผิดพลาดของชอ ดาโลด ก็รับมือคู่แข่งไม่อยู่ ลองมองย้อนอดีต กรี เนวิน มีคลอดแมน เออร์วิน ลูกตั้งแต่หวังผลได้ เอฟรา เติมเกมดุดัน เวท เบรา เกมรับแน่น แบกชุดประสบความสำเร็จ ทุกคนมีความพิเศษ แต่ตอนนี้มันเหมือนเรามีแค่ผู้เล่นธรรมดา ที่ต้องลุ้นเป็นเอกลมๆไป ผมไม่ได้บอกให้ขายใคร แต่ต้องมีตัวมากดดัน การแข่งขันในทีมทำให้ฟอร์มยกระดับ เหมือนตอนมีตัวใหม่เข้ามา ดาโลดก็เคยฟอร์มดีขึ้นทันที สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าผู้จัดการทีมจะเป็นใคร ถ้านักเตะยังเล่นแบบประคองตัว ยังขาดความมุ่งมั่น ยังไม่วิ่งเพื่อทีม มันก็จะเป็นหนังม้วนเดิม ยูไนเต็ดไม่ได้แพ้เพราะแท็กติก แต่แพ้เพราะความกระหาย และถ้าบางคนไม่เลิกนิสัยขี้เกียจ ต่อให้เปลี่ยนโค้ชอีกกี่คน ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกัน ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง ถ้าคุณเห็นด้วย หรือเห็นต่าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย และถ้าคุณยังรักสโมสรแห่งนี้เหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็คือปีศาจแดง และเราจะวิจารณ์ เพื่อให้ทีมดีขึ้นเสมอ